อีอ้วน
อะไร
เราจัดกิจกรรมอะไรให้น้องเฟชชี่ปีหนึ่งดีวะ
อืมกิจกรรมรักน้องดีไหมดูเป็นประเพณีที่ดีของมหาลัยเรานะ
รักน้องเหรอ เฮ้ยลองเสนอข้อมูลดูไหมเพราะเราก็เคยผ่านกันมาแล้วทุกคนน่ะเราไม่สานต่อมันหายไปแน่เลยว่ะแก
เออจริงด้วยมาหาข้อมูลมาหาข้อมูล
เออ
รักน้อง เป็นกิจกรรมการรับน้องอย่างสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัยมหิดล ที่รุ่นพี่จะจัดขึ้นสำหรับน้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งขึ้นทุกๆปี โดยงานจัดขึ้นก่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง มีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง และยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายอีกด้วย
แกแล้วงานนี้มันจะ เอ ที หรือเปล่าอ่ะ
เอทีอะไรวะจะไม่ได้วะ
ก็ชั่วโมงกิจกรรมของมหาลัยไงที่เขามีกำหนดว่าตอนจบต้องได้เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อนึกออกแล้วได้ดิเพราะเรามีลงทะเบียนรับป้ายชื่อตามกลุ่มที่เขากำหนดให้อ่ะแล้วปีที่แล้วมันมีเดินสู่ความดีด้วยใช่ป่าวะแก
ใช่ใช่ที่เดินไปพุทธมณฑลน่ะ
เออดีเลยดีเลยงั้นหารูปไป ทำเลย
นี่ไงแกแต่ละปีมีธีมประจำปีด้วยอ่ะ แล้วก็มีกลุ่มย่อยให้อยู่ด้วยนะชื่อกลุ่มเนี่ยกินกันไม่ลงจริงๆเลย
เออใช่ว่ะแกของฉันนะชื่อกลุ่มสลัมเว้ยมันมาจากชื่อร้านเหล้าว่ะแกน่าประทับใจมากอะแกคิดดู
จ้า เฮ้ยแก เราจะเสนอประโยชน์ของกิจกรรมนี้ยังไงดีอ่ะ
อ๋อง่ายจะตายแล้วก็ได้ส่องผู้ชายคณะอื่นไงวะแก
<laughs>
ไม่ใช่แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพิ่มความรักความสามัคคีของคนในมอไง
อ๋อ งั้นเรารีบเอาเรื่องนี้ไปเสนอกันเถอะ เฮ้ยแกแมคคูเดือนเด่นในฮาร์โมนีน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักชิบหายเลยแก เฮ้ยรอด้วยดิวะ
มาเล่นไปใส่วะ แล้วเบิ่งอย่าง เบิ่งยังกันใครอยู่ในนั้นน่ะ บ่ได้มีโซโซเล่นไปใส่หะฮะ โอ้ย